สวัสดีค่ะ มาพบกับปุ้ยจาก RegentHome Car อีกเช่นเดิมนะคะ วันนี้นะคะ ปุ้ยมีนะคะรถกระบะนะคะ สายลุยสายพันแก่งนะคะ มานำเสนอสำหรับคุณลูกค้าที่น่ารักทั้งท่านเลยค่ะ ค่ะรถที่ปุ้ยนำมารีวิวในวันนี้นะคะ เป็นรถ MAZDA นะคะ BT50 นะคะ สองจุดสอง นะคะ Thunder HI-RACER นะคะคันนี้นะคะ คันนี้นะคะเราขายอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเองเป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ และขอบอกนิดนึงนะคะว่ารถคันนี้จุดเด่นของเขานะคะ มีประกันของทางศูนย์ MAZDA นะคะ เหลืออยู่ด้วยนะคะ ลูกค้าคุ้มมากๆเลย แล้วก็ภาษีถึงปีหน้าเลยนะคะคันนี้และลูกค้าจะได้ในส่วนของชุดแต่งนะคะ ที่เป็นออปชันเสริมขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นชุดแต่งในส่วนของพวกจมูกนะคะเขาเรียกจมูกรถหรือว่าเป็นจมูกระบายความร้อนนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีชุดแต่งในส่วนของด้านหลังอีกนะคะ เดี๋ยวปุ้ยนะคะ ก็จะพาไปชมรอบๆคันกันนะคะอ่ะก่อนที่จะพาไปชมรอบๆคันนะคะ เราดูในส่วนของด้านหน้ากันเลยดีกว่า ด้านหน้านะคะ ดีไซน์เนี่ยถูกออกแบบอย่างดุดันเลยนะคะ ลูกค้าสังเกตนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์โลโก้นะคะ MAZDA ตรงนี้เนาะกระจังด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำนะคะ ตรงนี้ได้อย่างลงตัวเลย รูปร่างค่อนข้างแบบทรงเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ ลูกค้านี่ค่ะ แล้วก็ไฟนะคะเป็นไฟหน้าแบบตาเพชรนะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ออกแบบได้อย่างดุดันจริงๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของประดับด้านด้านข้างนะคะ เป็นโป่งล้อนะคะ ลูกค้านะคะโป่งล้อเป็นนะคะเป็นล้อแม็กนะคะ แบบแนวออกออฟโรดเลยนะคะ ลูกค้านะคะ พร้อมลุยไปทุกที่เลยนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นอ๋อแม็กนะคะอยู่ที่ขนาดนะคะรู้สึกจะเป็น สิบเจ็ด นิ้วนะคะ สิบเจ็ด นิ้วนะคะยางดีนะคะ ดอกยางเต็มแล้วก็ยังใช้งานได้ปกติเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้า อ่ะ แล้วก็มีบันไดข้างนะคะ บันไดข้างขึ้นลงสะดวกเลยนะคะ กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้านะคะ พร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ลูกค้า มีแหลกนะคะ เสาแหลกหลังคาให้เรียบร้อยนะคะ เสาแหลกหลังคาเนี่ยค่ะ ถ้าลูกค้าที่ชอบแบบแนวแบบว่าลุยๆนิดนึง ผาดโผนนะคะ ก็สามารถใส่ของข้างบนได้นะคะ หรือว่าจะเป็นพวกจักรยานเสือภูเขาใส่ได้หมดเลยนะคะ ถือว่าออปชั่นค่อนข้างจัดเต็มเลยทีเดียวนะคะ เอาไปไม่มีเอาแน่นอนนะคะ แล้วก็พร้อมกับลุยทุกที่นะคะ ต้องชมในส่วนของรอบๆคันกันนะคะ มีเป็นแม็ก liner นะคะ แม็ก liner กันกระแทกอย่างดีเลยค่ะ คุณลูกค้าขานี่แม็ก liner นะคะ ก็มันก็จะมีประโยชน์นะคะ ช่วยในส่วนของการกันกระแทกนั่นเอง ส่วนด้านหลังออปชันของเขานี่ค่อนข้างโดดเด่นไม่เหมือนใคร ตัวนี้มีตัวเสริมให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าคะ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของบันไดด้านหลังนะคะขึ้นลงสะดวกนะคะแล้วก็มีนี่มีตัวลากจูงนะคะกรณีฉุกเฉินหรือว่าคับขันนะคะคุณลูกค้าคือมันก็สามารถใช้งานได้สะดวกนะคะเอาเป็นว่าอุปกรณ์ค่อนข้างครบเลยทีเดียวนะคะคันนี้นะคะมีกล้องนะคะมีกล้องส่องถอยให้คุณลูกค้าด้วยนะคะเดี๋ยวด้านภายในนะคะเดี๋ยวปุ้ยจะเข้าเกียร์แล้วก็ เข้าเกียร์ถอยให้ดูนะคะส่วนไฟท้ายนะคะโคมไฟท้ายนะคะไฟใสปิ้งเลยค่ะลูกค้านะคะทางด้านซ้ายนะคะแล้วก็ด้านขวานะคะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะตรงนี้นะคะ ใสมากนะคะไม่ได้มีรอยแตกหรือว่ารอยอะไรเลยนะคะค่อนข้างสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลยนะคะตรงนี้นะคะ ลองเปิดดูไหม อ่ะ แม็ก liner นะคะด้านในนะคะยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลยนะคะสังเกตแม้กระทั่งเราเปิดแม็ก liner ออกมานะคะเม็ดอาร์คนะคะทุกอย่างยังอยู่ครบหมดเลยนะคะลูกค้าด้านนู้นด้วยนะคะด้านขวาก็เป็นเหมือนกันนะคะเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะคะตรงนี้รอยตะเข็บรอยอะไรก็ยังเป็นแบบแท้เดิมเลยนะคะแท้เดิมเลยค่ะลูกค้าขานะคะครั้งนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์นะคะดีเซลนะคะลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะนี่ สำหรับนะคะลูกค้านะคะที่ชอบรถกระบะนะคะสายพันแกร่งนะคะสายลุยนะคะแล้วก็เป็นตัวสี่ประตูนะคะปุ้ยแนะนำเลย MAZDA BT ห้าสิบ Pro คันนี้นะคะรับรองนะคะ ไม่เอาแน่นอนแล้วก็ประโยชน์ใช้สอยก็ค่อนข้างมากเลยนะคะสี่ประตูก็เปิดใช้งานก็ค่อนข้างง่ายนะคะนั่งกว้างสบายเลย จุดเด่นของ MAZDA เขานะคะ MAZDA เนี่ยภายในห้องโดยสารนะคะเขาจะค่อนข้างเงียบนะคะเก็บเสียงได้ดีนะคะเป็นเป็นรถกระบะนะคะที่ความรู้สึกเหมือนนั่งรถเก๋งคือมันช่วงล่างมันจะนิ่มนะคะค่ะคันนี้นะคะเป็นเครื่องนะคะ สองจุดสอง นะคะ HI-RACER นะคะ Thunder นะคะตรงนี้เป็นขับเคลื่อนสองล้อนะคะลูกค้ารถคันนี้นะคะเป็นตัวที่ยกสูงอยู่แล้วนะคะลูกค้านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงน้ำไม่ท่วมรถแน่นอนนะคะแล้วก็รถคันนี้นะคะสภาพสมบูรณ์มากๆอย่างที่ปุ้ยบอกไปประกันของศูนย์ MAZDA ยังเหลืออยู่นะคะโอ้โห อยากขึ้นไปนั่งข้างบนแล้วสิว่ามันแบบน่านั่งมากๆเลยนะคะ ปุ้ยเป็นคนตัวเล็กนะคะแล้วก็รูปร่างก็กลางๆนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงนะคะบางคนจะมองว่าขึ้นกระบะลำบากหรือเปล่าไม่ได้ลำบากเลยนะคะบันไดข้างก็มีให้เหยียบขึ้นนะคะแล้วก็มีตรงนี้ด้วย มือจับนะคะนี่ค่ะ โอ้โหแบบขึ้นสบายเลยนะคะขึ้นสบายเลยนะคะขึ้นสบายเลยนะคะแล้วก็ทัศนวิสัยในการมองเห็นนะคะก็ ค่อนข้างไกลค่ะนี่นะคะไม่รู้สึกแบบมันไม่เตี้ยเกินไปก็สบายนะคะลูกค้าตอนนี้เราก็มาฟังในส่วนของเสียงเครื่องยนต์กันกันดีกว่าค่ะก็คันนี้นะคะตอนนี้ปุ้ยเอ่อเมื่อกี้สตาร์ทเครื่องยนต์เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้เป็นระบบนะคะถุงลมนิรภัยคู่นะคะลูกค้านะคะเป็นเกียร์นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะแบบทิปโทนิกนะคะให้ความรู้สึกลูกค้าสามารถขับขี่ได้ทั้งสองระบบ manual หรือออโต้ก็ได้นะคะตรงนี้เป็นตัวขับสองนะคะมาฟังเครื่องเสียงกันดีกว่าว่าเสียงมันจะแบบนุ่มนวลเสียงโอเคไหม โอ้โห เสียงดังฟังชัดนะคะ มาดูกันมี option อะไรอีกไหม มี Navigator นำทางให้เราแบบเบาเสียง volume นิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์นะคะ มีตัวนี้รู้สึกว่าจะมี Navigator นำทางนะคะบลูทูธมีนะคะบลูทูธบลูทูธบลูทูธมี อ่ะบลูทูธมีนะคะ พวกนี้มีแล้วก็มี ยู เอส บี ยู เอส บี พวกนี้มีหมดนะคะ นี่เป็นตัวนี้เป็นส่วนที่รองรับนะคะ พวกนี้นะคะ นี่ค่ะ อ่าอันนี้ตรงนี้เป็นตัว power นะคะ power outlet นะคะ ลูกค้าก็สามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ โดยใช้อุปกรณ์พ่วงต่อนะคะ ตรงนี้มีกี่จุดเนี่ย สองจุด มีสองจุดอยู่ตรงนี้อีกจุดหนึ่ง ตรงนี้อีกจุดนึงนะคะ ตรงนี้นะ อ่า ตัวนี้ วันนี้มีอะไรบ้างที่น่าสนใจ อ่านี่ไง ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้า นี่ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ อ่ะ ไหนๆก็เปิดแล้วเนาะ ขอดูนิดนึง อ่ะ อ่ะ โอเค คันนี้นะคะเป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ แล้วก็เป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ ตรงนี้ลูกค้าสามารถนะคะ เรียกดูเอกสารนะคะ ของสำนักจดทะเบียนรถรายการรถนะคะ จากน้องเซลได้เลยนะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาเข้าเกียร์ถอยกันเลยดีกว่าว่ามีกล้องหรือเปล่า บางคนมองแบบว่า เอ้ย มองกล้องกล้องส่องถอยอยู่ตรงไหนนะ อะไรเงี้ย เนี่ยค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ กล้องส่องถอยอยู่ตรงนี้นะคะ กล้องส่องถอยอยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวกลับไปที่เกียร์ P เหมือนเดิม นะ ตรงนี้นะคะ อ่ะ ตอนนี้มาลองลองแบบลองฟังเสียงแบบ เครื่องนิดนึง เสียงก็แบบ ยังโอเคอยู่นะ ยังฟิตยังฟิตเป๊ะอยู่ ฟิตเขาเรียกอะไรฟิตเป๊ะเหรอ <laughs> ตามภาษาของเขาเนาะ ยังยังฟิตอยู่นะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะคะคันนี้เนาะ ถ้าภาษาชาวบ้านชาวบ้านเขาก็เรียกว่าเตะปิ๊บก็ยังดังอยู่นะ อันนี้แบบ warm เบาๆนะคะ ลูกค้าแล้วก็เสียงดังฟังชัดอ่า แล้วตรงนี้นะคะก็จะมีนี่ที่ปรับอุณหภูมินะคะ ทั้งซ้ายและขวาเลย ลองปรับดิ อันนี้ สิบเจ็ดจุดห้า องศาด้านซ้ายด้านขวา ทำได้เช่นเดียวกันไม่น้อยหน้ากันเลยนะคะ ลูกค้านี่ปรับพัดลมให้มันแรงขึ้นก็ได้ แต่ว่าตอนนี้เราจะปรับพัดลมแรงไม่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้ยินเสียงของปุ้ยนะคะ ในการรีวิวนะคะ เดี๋ยวมันเสียงมันจะตีกันเนาะโอเคนะคะ ตอนนี้นะคะก็มาเช็คในส่วนของพวกระบบ กระจกไฟฟ้านะคะกระจกไฟฟ้าอ่ะ ว่ามันใช้งานได้หมดหรือเปล่า ถ้าเป็นคนขับนะคะ จะเป็นแบบออโต้นะคะ กระจกไฟฟ้านะคะ บ้านอ่าตอนนี้เช็คกระจกทั้งสี่บานนะคะ ทุกอย่างใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ อ่า อันนี้เดี๋ยวเช็คให้ดูก่อนนะคะ ใครดูคลิปนี้นะคะ อ่า ก็ดูนะคะว่าทุกอย่างใช้งานได้ กระจกมองข้างนะคะ อย่างที่ปุ้ยแจ้งไป ปรับและพับไฟฟ้านะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ ตรงนี้ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราเทสให้เห็นเห็นเลยนะคะ ไมล์นะคะ เลขไมล์รถวิ่งมาเป็นอ่าสองหมื่นกว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ประกันของทางศูนย์ MAZDA นะคะ ยังเหลืออยู่นะคะ ใครได้ไปคันนี้คุ้มมากๆเลยอ่ะ คุ้มสุดๆเลยนะคะ คุณก็จะได้ประกันของทางศูนย์ MAZDA นะคะ แล้วก็ได้ประกันนะคะ warranty เกียร์เครื่องยนต์ของทาง RegentHome Car นะคะ standard อยู่ที่ประมาณ สาม เดือนหรือว่า หมื่น กิโลเมตรนะคะ แล้วแต่ระยะถึงก่อน แต่ถ้าเกิดถามว่าอยากได้ประกันมากกว่านี้ทำได้ไหมทำได้นะคะ เงื่อนไขทุกอย่างการคุยโปรโมชั่นนะคะ คุยกับที่น้องเซลล์ได้เลยนะคะ อ่าถ้าปุ้ยจะดูรถสักคันหนึ่งนะคะปุ้ยก็จะต้องดูก่อนว่ารถเนี่ย เราใช้งานอะไรบ้าง มีฟังก์ชันอะไรที่ตอบโจทย์การใช้งานของเราบ้าง แล้วก็แม้กระทั่งคอนโซลด้านหน้า พวกนี้เราอาจจะไม่ได้ใช้แต่ก็เป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งลูกค้าเห็นไหมคะ ถ้าคอนโซลด้านหน้านะคะแม้กระทั่งแบบภายในทุกอย่างสะอาดมากๆ สภาพสมบูรณ์เลย ถ้าลูกค้าต้องซื้อรถที่เป็นออปชั่นแต่เต็ม แต่คอนโซลสภาพที่แตก แตกแบบปุ้ยเป็นปุ้ยปุ้ยก็ไม่เอานะ อย่างที่บอกอะค่ะ รถเราอะค่ะ ของทางฝ่ายจัดซื้อเราก็ค่อนข้างคัดสรรเลือกรถอย่างดี ทุกอย่างนะคะ ค่อนข้างเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้ตัวล็อกกระจกมันจะอยู่ตรงเอ้ยไม่ใช่เซ็นทรัลล็อกมันจะอยู่ตรงนี้นะคะเซ็นทรัลล็อกจะอยู่ตรงนี้นะ อ่าเผื่อลูกค้าหาไม่เจอนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะตรงเซ็นทรัลล็อกนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก มีที่รองแก้วด้วยตรงนี้นะคะ แล้วก็ลูกค้าดูตรงในส่วนของบังแดดนะคะ นี่ค่ะบ่งบอกถึงการดูแลอย่างดีนะคะ ยังหุ้มเป็นพลาสติกอยู่เลยนะคะ ลูกค้าตรงนี้นะ แล้วก็ไฟส่องหนังสือนะคะ ก็ใช้งานได้ปกตินี่ค่ะ กล่องใส่แว่นก็ สปริงก็ปกตินะคะ ใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ถามว่าความรู้สึกความรู้สึกปุ้ยเวลานั่งมันรู้สึกแบบไหนบ้าง ก็รู้สึกแบบมันก็ไม่ได้อึดอัดนะคะ ลูกค้านะคะ สังเกตนะคะเบาะหนังเบาะหนังของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนแบบค่อนข้างคลาสสิก มันไม่ดูเอาเลยนะคะ มันจะไม่ได้เป็นสีเรียบ มันจะออกแบบแนวแบบว่าโทนแบบมีแบบลายฉลุนิดนึงนะคะ ให้มีความรู้สึกว่ามันมีอะไรที่พิเศษมากกว่าปกติ ลูกค้าส่วนใหญ่จะเห็นที่เป็นแบบเบาะเบาะหนังที่เป็นแบบลายพื้นๆใช่ไหมคะ อันนี้เขาออกถูกออกแบบดีไซน์มาทำให้รู้สึกว่าแบบ รถมันมีอะไรที่เป็นพิเศษมากกว่าตัวอื่นๆนะคะ ตรงนี้ก็ ดูแล้วก็ชอบนะคะ ดูแล้วก็ชอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่แบบกำลังหารถนะคะ แบบสี่ประตูนะคะ ที่สายพันแกร่งนะคะ สายลุยนะคะ แล้วก็เป็นรถที่ช่วงล่างนิ่มนะคะ ก็อย่างที่ปุ้ยบอกไปจุดเด่นของ MAZDA เท่าที่ปุ้ยแบบอ่านเจอนะคะ แล้วก็มาแชร์ข้อมูลกันวันนี้เนาะเขาบอกว่า MAZDA เนี่ยเป็นรถที่ห้องโดยสารค่อนข้างเงียบนะคะ ก็เสียงรบกวนจากภายนอกเนี่ยมันก็อาจจะมีมีน้อยหรือแทบไม่มีเลยนะคะ ช่วงล่างค่อนข้างนุ่ม มันให้ความรู้สึกว่า เหมือนแบบเรานั่งรถเก๋งอะนะคะ อันนี้เป็นเป็นความรู้สึกจริงๆเลย เมื่อเทียบกับว่าเวลาปุ้ยไปนั่งพวกโตโยต้าแล้วถ้าโตโยต้าข้างในเนี่ยพูดตรงนะคะมันมันมันมีเสียงมันไม่ได้เก็บเสียงเหมือน MAZDA นะ อันนี้อันนี้เราเปรียบเทียบให้ฟังนะคะ ก็คืออันนี้อยากจะเป็นการแชร์ข้อมูลกันเนาะ ใครมีอะไรก็มาแชร์ข้อมูลกันได้นะคะ โอเค ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหลังกันเลยดีกว่าค่ะ ส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ก็ลายเดียวกันกับเบาะหน้าเลยก็คือแบบเป็นลายแบบลายฉลุนะคะลายฉลุเหมือนกันนะคะ ให้ความรู้สึกคลาสสิกนะคะ มีที่รองแก้วนะคะ ให้ลูกค้านะคะ เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ แต่ด้านหลังนะคะ ก็จะมีตัวนี้ให้ลูกค้าอีกนะคะ ก็จะเป็นตัว charger นะคะ ตัวเป็นเขาเรียกว่าอะไร power outlet นะคะ power outlet ลูกค้าก็สามารถนะคะ ชาร์จพวกแบตมือถือได้เช่นเดียวกัน แต่ต้องใช้อุปกรณ์พ่วงต่อได้เช่นเดียวกันนะคะ ข้างหลังนะคะก็ไม่ได้แคบนะคะ ไม่ได้แคบแต่อย่างใดนะคะไหนๆก็ลองนั่งแล้วเนาะ ไม่ไม่ได้แคบนะคะ ไม่ได้แคบเลยนะคะ ข้างหลังไม่ได้แคบเลยนะ ก็นั่งสบายนะคะ ลูกค้า เอาค่ะ แล้วก็บริเวณเหนือหนังศีรษะก็ ยังมีแบบพื้นที่ว่างค่อนข้างเยอะอยู่ ก็เหมาะสำหรับทุกคนสรีระนะคะ ถ้าใครจะซื้อ MAZDA ก็บอกได้เลยนะคะ เหมาะสำหรับคนทุกสรีระนั่งได้หมดเลยนะคะ ไม่ได้แคบนะคะ อันนี้บอกได้เลยนะคะ โอเค ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันเลยดีกว่านะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยดีกว่านะคะ ห้องเครื่องนะคะ สภาพสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ ลูกค้าค่ะน็อตนะคะ ไม่มีการขยับเลยนะคะ แล้วก็เม็ดองเม็ดอาร์คนะคะ ทุกอย่างยังอยู่ครบเลยนะคะ ฉนวนกันความร้อนอยู่ครบเลยค่ะ ลูกค้านะคะ แม้กระทั่งเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ตัวแบบเอ่ออะไรนะขอบยางนะคะ ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยแบบฉีกขาดแต่อย่างใดเลยนะคะ อยากจะให้ดูนะคะ ตั้งแต่บริเวณคานนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหน้านะคะสมบูรณ์มาก รถไม่ได้มีการขยับเลยนะคะ ไม่ได้มีการขยับแต่อย่างใดเลยนะคะ เรื่องของความสะอาดนะคะ เรามีการนะคะ อบโอโซนฆ่าเชื้ออย่างดีนะคะ คาสปารถอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็มีการตรวจ inspection นะคะ ให้ลูกค้าเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้ามั่นใจได้ว่าได้รถมือสองที่สภาพเกรด A นะคะ พร้อมใช้งานได้ทันทีนะคะ มั่นใจได้เลย แล้วเหมือนหนึ่งกับการที่เราตรวจ inspection นะคะ มันเป็นตัวช่วยที่ว่าช่วยลูกค้าในการดูรถ เพราะฉะนั้นคนดูรถไม่เป็นนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลไม่ต้องห่วงนะคะเรามีตัวช่วยให้กับคุณเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้นะคะก็เป็นเครื่องยนต์นะคะดีเซลนะคะ เป็นเครื่องยนต์นะคะนี่ค่ะ M แซด นะคะ ซี ดี นะคะ ตรงนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ พูดถึง MAZDA นะคะ ก็เป็นกระบะสายพันธุ์แกร่งที่ขุมพลังนะคะ ก็มหาศาลอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ถ้าเกิดใครได้รถคันนี้ไปขับนะคะปุ้ยเชื่อว่านะคะคุณจะหลงรักมันอีกนานเลยเพราะว่าอย่างที่ปุ้ยบอกอะค่ะว่าช่วงล่างเขาค่อนข้างนิ่มไม่ใช่ค่อนข้างนิ่มนิ่มเลยเนี่ยนิ่มนวลมากเลยให้ความรู้สึกเหมือนกับไม่แตกต่างอะไรจากรถเก๋งเลยนะคะคันนี้นะคะใครที่ใช้ MAZDA ก็รู้อยู่แล้วนะคะว่ามันดีขนาดไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครยังไม่ได้ใช้นะคะก็ไปเปิดใจนะคะลองใช้ดูนะคะปุ้ยเชื่อว่ารถคันนี้คุณจะหลงรักไปอีกนานแล้วก็ใช้ได้ระยะยาวเลยค่ะข้อดีของรถคันนี้นะคะอย่างที่ปุ้ยบอกไปนะคะก็ยังมีประกันของศูนย์นะคะเหลืออยู่นะคะประกันของศูนย์ MAZDA นะคะยังเหลือให้ลูกค้าอยู่ภาษีก็คือหมดปีหน้าเลยทีเดียวนะคะก็ฝากไปด้วยนะคะ สำหรับน้อง MAZDA คันนี้นะคะทวนกันอีกครั้งนะคะก็เป็น MAZDA นะคะ BT ห้าสิบ นะคะโปรคันนี้นะคะ สองจุดสอง นะคะก็คืออ่า Thunder HI-RACER นะคะตัวยกสูงนะคะขับสองคันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะวิ่งน้อยเพียงแค่ สองหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะพร้อมกับสุดคุ้มสุดๆนะคะที่ว่าประกันของทางศูนย์ MAZDA ยังเหลืออยู่ด้วยนะคะเครดิตดีไปฟรีดาวน์ได้เลยแล้วก็ลูกค้าสามารถซื้อได้ทุกสาขาอาชีพเลยทีเดียวค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะทาง RegentHome Car นะคะมีโปรโมชั่นไลฟ์โปรโมชั่นโปรโมชั่นอัดเต็มนะคะโปรเพียบเลยทีเดียวนะคะลูกค้าอยากได้นะคะโปรขับฟรีเก้าสิบวันนะคะโปร สามพัน ลด สามหมื่น นะคะก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแถมนะคะถ้าเกิดสำหรับนะคะพิเศษสุดๆนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่จองออนไลน์นะคะลูกค้าจะได้บัตรเติมน้ำมันฟรีอีกมูลค่า หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียวค่ะคุณลูกค้าค่ะโอเคสนใจนะคะรีบทักจับจองมาได้นะคะพวกเรานะคะน้องเซลล์ที่น่ารักน่ารักคอยนะคะรับมาจำจากลูกค้าอยู่นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณสำหรับลูกค้าทุกๆท่านนะคะที่ติดตามแล้วก็รับฟังนะคะคลิปของพวกเรามาโดยตลอดนะคะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะฝากกด subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะคะ